ดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
อยากให้คุณเป็ดครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ MELA X โนอึลครับ
อ่ะโอเคค่ะอ่าสำหรับงานวันนี้นะคะก็คือเป็ดตั้งใจนะคะที่จะพาแฟนคลับของน้องเนี่ยมาเจอกับน้องนะคะแล้วก็มาร่วมสนุกนะคะกับแบรนด์ MELA นะคะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์มาก็ตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณเดือนธันวานะคะก็เลยอยากอยากเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะก็เลยอ่าเป็นเป็นการเกิดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากให้มันแบบว่ายิ่งใหญ่ให้สมกับแบบว่าที่เราเลือกเขามาเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกเลยอะค่ะ
ทำไมถึงเลือกโนอึลนะคะ
ทำไมถึงเลือกโนอึล
คือ ก่อนหน้านี้ค่ะพอออกสินค้าออกมานะคะเราก็นั่งมองหาว่าใครที่จะเหมาะเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วพอมาเห็นอ่าน้องนะคะผิวพรรณน้องค่อนข้างดีมากแล้วก็ตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็ดลองจ้างน้องนะคะมาจัดงานแฟนมีตหนึ่งครั้งจัดก่อนลองก่อนว่าเอ๊ะเราจะเคมีตรงกันไหมสรุปคือน้องแบบน่ารักแล้วก็ คือทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่าเราไม่เก่งอะค่ะมีความสุขแล้วคือรอยยิ้มของเขามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละใช่หลังจากร่วมงานกันครั้งแรกก็คือผ่านไปไม่กี่วันก็ ติดต่อไปขอขอเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์เลย
โนอึลล่ะคะ
โนอึลครับ
ครับผมก็ดีดีใจจริงๆก็บอกว่าดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่แบบพี่เป็ดเลือกผมจริงๆก็แบบมีคนให้เลือกเยอะเลยแต่ว่าแบบก็เลือกผมตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันเนาะก็รู้สึกว่าแบบว่าพี่เป็ดน่ารักมากๆพี่เป็ดแบบ ไม่ถือตัวพี่เป็ดก็แบบเป็นกันเองตัวผมเองก็แบบว่าก็ยิ้มก็อะไรปกติก็แบบว่าดีใจที่แบบได้ร่วมงานกันแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ MELA ด้วยครับ
จุดเด่นของ MELA คะพี่เป็ดมีอะไรบ้าง
อ่าคือ MELA เนี่ยค่ะต้องบอกก่อนว่าเขาเกิดมาจากโซเชียลก็คือ TikTok นะคะแล้วก็เราก็ขายมาสักพักหนึ่งจนอ่าสินค้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นสินค้ากระแสนะคะคือลูกค้ากินแล้วเขาก็กลับมารีวิวว่ามันกินแล้วเห็นผลกินแล้วแก้ปัญหาให้กับกับตัวลูกค้าได้จริงๆอะค่ะเราเลยรู้สึกว่ามันจะหยุดแค่แบบแค่นี้ไม่ได้ค่ะมันต้องเติบโตไปข้างหน้าอีกเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยสารสกัดทุกอย่างอะค่ะเป็นสารสกัดที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะแล้วก็เราไม่ได้ขายแค่ในประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็เริ่มกระจายไปสู่ประเทศลาวแล้วด้วยแล้วก็กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มเมียนมาด้วยนะคะแล้วก็สปปลาวรวมถึงคนไทยอะค่ะเราก็เลยอยากเลือกน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่า inter fan น้องเยอะเราอยากจะให้ MELA เนี่ยไปต่อในอีกหลายประเทศอะค่ะมันมันเป็นจุดเด่นของสินค้าที่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยไปต่อได้ไกลกว่านี้อะค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆที่มีออกมามีอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าเร็วๆนี้นะคะก็คือจะมีทั้งหมดเจ็ดสีจะเป็นโนอึลเจ็ดสีนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็จะมีตัวอ่าเมล่าโรเซ่นะคะซึ่งจะเป็นตัวแอลกูตาไทโอนนะคะแล้วก็มีตัวเมล่าซีก็คือเป็นตัววิตามินซีที่เสริมภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ตัวเมล่าอัมบรานะคะซึ่งเป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ปกป้องผิวจากรังสี
เจ็ด
ยู วี นะคะเพราะว่าประเทศไทยเป็นเป็นประเทศที่แดดค่อนข้างร้อนแล้วก็ผิวของของคนส่วนส่วนใหญ่อะค่ะคนไทยนะคะก็จะเจอกับปัญหาเรื่องผิวดำคล้ำเสียนะคะแล้วก็อ่าฝ้าเป็นหลักนะคะก็เลยเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ที่ออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายสีที่จะตามมาค่ะเพราะว่าต้องโนอึลเจ็ดสีคอนเซ็ปต์ของเรา
โนอึลดูแลคุณทั้งเจ็ดวันครับ
กระแส
ใช
กระแสตอบ่รับเป็นไงบ้างคะ
จะบอกว่าล็อตแรกออกมาคือหมดเลยค่ะ ยังไม่ทันได้ขายคนอื่นเลยค่ะ เอฟ ซี ของน้องซื้อหมดเลย ก็ออกมาตอนนี้ค่ะล็อตที่สองก็หมดแล้วเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ ผลตอบรับค่อนข้างดีมากเลยค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งเราไลฟ์สดนะคะ คือยังไม่ทันได้พูดอะไร คือตะกร้า TikTok นี่คือแบบมีแต่กูต้าคือเต็มเลย เพราะตั้งแต่เลือกเขามานะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ของน้องเนี่ยตามมาซื้อยันทุกโซเชียลที่เราแบบเปิดขายเลยอะค่ะ
อืมจนทำให้เกิดงานวันนี้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะพอพอถึงเวลาเราก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องเปิดตัวให้อย่างเป็นทางการแล้วอะค่ะเพื่อเพื่อเพื่อตัวน้องเองด้วยแล้วก็เพื่อแบรนด์ด้วยอยากให้มันแบบคนรู้จักมากขึ้น
นอกจากกิจกรรมในวันนี้แล้วกับโนจะมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะ
โอ้ปีนี้ทั้งปีเยอะเยอะมากเลยค่ะก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายงานนะคะก็มีแว่วๆคุยกับน้องกันอยู่ว่าเราอยากไปทะเลกัน
อืม ยาวๆเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอันนี้โนอึลอยากไปค่ะ
<laughs> แต่ยังเลือกไม่ได้ใช่ยังเลือกไม่ได้ให้น้องเลือกอยู่ว่าอยากไปทะเลไหนอยากแบบประมาณไหนอ่ะก็ตามใจทุกอย่างเลยค่ะขอบอกบอกน้องว่าทำงานกับพี่ขอให้แบบบอกมาแล้วกันว่าอยากทำอะไรคือจะ
<laughs> ก็เลยขอ
support ให้ทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าเลือกเขามาแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นเนาะฝากช่องทางการติดตามสินค้าแล้วก็ติดตามกิจกรรม
ก็อ่าสามารถติดตามได้นะคะในใน TikTok เป็นหลักเลยนะคะ ตอนนี้ก็คืออ่าชื่อช่องนะคะเจ้าอ่าพี่เป็ดเจ้าของแบรนด์ MELA นะคะ ก็จะมีสินค้าทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็มี Facebook นะคะที่เป็นอ่า MELA Official นะคะ แล้วก็มี X ด้วยนะคะ ก็เป็น MELA Official เหมือนกันค่ะ แค่พิมพ์คำว่า MELA ก็จะขึ้นมาหมดเลยค่ะ แล้วก็ฝากน้องด้วย เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์อ่าคนแรกเลยที่แบบว่า แบบเต็มตัวและเป็นทางการขนาดนี้ค่ะ
ครับ อ่ะอย่าลืมฝากเลยครับ
เนาะฝาก
อ่าครับผมก็ฝาก MELA ด้วยนะครับจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆเนี่ยออกมาตลอดทั้งปีแน่นอนยังไงก็ฝากทั้งคุณเป็ดฝาก MELA แล้วก็ฝากโนอึลด้วยนะครับเจอกันยาวๆตลอดทั้งปีเลยครับ
โอเคขอบคุณคุณเป็นคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ